แล้วแป๊บนึงครับเดี๋ยวมันโหลดแป๊บ ขอย้ายแป๊บนึงนะครับขอย้ายแป๊บนึงครับ เหมือนเน็ตเหมือนเน็ตจะหมดอ่ะ เออแล้วก็ใหม่ รูดแล้วก็เอาใหม่ อุ้ยปิงปิงปังปาดังปาดังดังปูปิงปิงปังปาดังปาดัง ปิงปังปาดังปาดังดังปูปิงปิงดาดัง ปิงปิงก็ดาดังดังแล้ว ฉันเดินเกินเกินเกิน <gasps> ผี ชิบหายผีเฮ้ยมึงมาทำไม กูเอาคุกกี้ให้น้อง น้องกินไหม อ้าว หัว หัวคนแปลกหน้าไม่เอาลูกอย่าไปเล่นกับคนแปลกหน้า อุ้ยอะไรอะทำไมอะพ่อ กินไหมลูก พี่เอามาให้โอเคป่ะ มาชุ่มมามา น้ำเครื่องปรุงน้ำเครื่องปรุงน้ำเครื่องปรุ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 งน้ำเครื่องปรุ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 ง แต่เสร็จแล้วเปิดขึ้นโยก วิ่งวิ่งมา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  มา มามา นาวมาเวียวเวียวมาเวียวเวียวเวียวมาพิงไปชู อ่ะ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 สำเร็จแล้ว เปิดโอ้ย จะดูสิว่ามันจะเป็นตำรวจจะจับไหมฮะ เออเออเออมันเกิดอะไรขึ้น บ้า แบบ เออ นี่ฉันหยุดเลย แปลกจังเลยอ่ะ รู้สึกอยากกินอาหารนะ โอ้ยไอ้กระร้องใหญ่จังเลยไปแล้ว เฮ้ยมันว่าไงนะ ใส่ไก่ด้วย ฉันต้องการไก่ฉันต้องการอาหารก็จะคุณคุณต้องจ่ายเงินก่อนครับไม่จงไม่จ่าย ที่ไปเลยครับไป ไม่ไม่ฉันใจดีแล้ว เอามาให้ผมเลยคนเลยคนใจ ฉันได้กินฟรี ชิป ชิป ตอนนี้น่าจะมีของกินกินนะ โอเคจะให้ฟรีนะคะ I may you free ว้าว โอ้ มาช่วยด้วยหมาป่ามายักษ์มาตะกาด โอ้ วิ่งวิ่ง วิ่งแฟนวิ่ง โอ้มันสู้เองไม่ต้องสู้เป็นอะไรอ่ะ บ้า นี่วิลลูฟฉันเป็นลูกของแกแล้วนะทำไมเธอต้องทำ เฮ้ยทำอะไร รีบหนีไป โลกเงียบได้ไหม พ่อโกรธแล้วนะ บัว ขอโทษ โอ้เก่งมากเลยโอ้โห ถ้าไม่มีเขาก็ตายแล้วมั่งอ่ะเราอ่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะที่ช่วย หนูไว้โอ้ ฮัลโหล คุยกับพี่ไม่อยู่พี่ก็ตายอ่อนไปแล้วล่ะบายบายนะ บาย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  โอ้ย ทำไมฉันต้องเป็นคนติดโรควะเนี่ย ว้าผี ฉันไม่น่าเผลอกินยาอุ้ยอันนี้เลย ฉันไม่น่าเคยเผลอกินยาไอ้นี่มาเลยอ่ะให้ใจดี ว้าวโอ้ยพี่พูดว่าไงนะ ว้าไม่เอาลูกไม่เอา อย่าให้กับคนแบกหน้า เอาไหมน้อง เอาครับ แต่ผม จะเอาไว้ตรงไหนมา น้องจะกินเยอะ เออเออเออเฮ้ยอุ้ยตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม เออเดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวผมมาใหม่อ่าบ๊ายบายครับ อุ้ย มันจะไม่ตายป่ะเนี่ย กินอยู่ ว้าวอร่อยอ่ะ อืม แต่ที่เขาตอนนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย ขอทานหน่อยขอเงินหน่อยครับไม่เอาหรอกพี่น้อง น้องพี่ยังรวยอยู่เลยขอโทษครับ อืม ลูกไม่ต้องไปเลยนะ <laughs> ลูกไม่ต้องไปเลย แต่เขาใจดีแล้วใจดีได้ไงบ๊ายบายครับขอบคุณครับ โบเตะบอลเลยครับโบ เอามาเอาบัสมาบาสเกตบอลน่ะบัมบัมบัมชมบัมบัมชม ว้าวพุย ลาลาลาโอ้เออ เจ็บเหลือเกินอะ ฮะ อ๋อ เฮ้ย บาส อืม เอาให้นะ เอาไหมอู้ ไม่ต้องพอช่วงโควิดห้ามไปแตะไก่ไอ้นั่นไอ้นี่มันติด มารู้ไว้ว่ามันติดฉันเห็นมันอยู่อ้ว เฮ้ยฉันทำอะไรไปเนี่ยอุ้ย มันจะทำอะไรไปวะเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว หมายังคอย ตับเลย อ้าว ทำนึกผิดไหมคือมึงติดนรกกูไม่รู้นะ โอเคฉันขอโทษโทษโอเคดี โอ้ย เรามาอยู่เลยเอาชิป ขึ้นแล้ว เคลื่อนที่แล้วขอบคุณนะครับไม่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  เอ้ฉันขอโทษนะ เอออยากเธอรู้โรงเรียนจากโรงเรียนเราไหม ว้าวรู้ รู้รู้รู้ อ่ะนั้นไปกันเลย ไปไหม เออไปกันไปกันไปกัน ว้าวโรงเรียนชั้นประถมประดับวิทย์ด้วยอ๋อ ชุง ว้าว เออ แลบเกิน <laughs> อะไรวะอะไรวะ กะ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 มีกล้ามเว้ยหาย อ้าว มึงมีกล้ามกันเลย กะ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 โอ้โห โอ้ยโอ้ย ไปใช่ฟาดมาท่าหน้าผู้กาล่าท่านี่ซาเดอร์ลาลา ซาเบอร์คาล่าซาเบอร์คาล่าซามือติ้งดัง เอ้ย โอ้ อะไรวะกันทำไมโคตรแปลกกันนี่มันโรงเรียนประดับวิทย์จริงเหรอเนี่ยจริง ไม่มาเลย นี่สำหรับปิดนะ ไม่ไม่เขาชื่อว่าเทเลอร์ ใช่ไหมใช่ใช่ชื่อเทเลอร์ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำไมมาลุมกันหมดเลยน่ะ เฮ้ย เทเลอร์เอ้ย ฉันต้องไปสู้กับเทเลอร์ เฮ้ยสตออยู่ได้แล้วครับคุณครู เทเลอร์เธอมาทำไม จ้าครับเขาใจดีเออใจดีมันก็ อีชิบหาย ไอ้คนนี้ทำครับ โอ้ก็ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยนี่เทเลอร์ฉันโกรธเธอ จะฆ่าเธอ เทเลอร์ กลิ่นมันเหมือน เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับ เหมือนเขียนเหมือนแป้งเลยครับเหมือนแป้งแต่ยังลายได้อยู่ <gasps> เทเลอร์ว้า โอเค ไปกันเลย เรียนกันโอเค ชั้นไหนมึงเออเออเอาตัวถูกนะ สลามไปเรียนของมึง เฮ้ย เฮ้ย เทเลอร์เรียนกันไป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  เทเลอร์ถ้าเธอสอบตกฉันไม่ชอบเธอแน่ฉันจะฆ่าเธอ โอเคโอเค โอเค เริ่มเรียนได้ เราจะเรียนอะไรกันนะไปสลามตื่นได้แล้ว เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ไม่เอาละครับไม่เอาละครับ โอเคสลามตื่น ผมขายผมต้องไปทำงานอ่ะถ้าผมอยากได้ผมอยากได้ รายได้ผมจะไปมีเงินไปให้ไปให้แฟนผมอยากมีแฟนว้าวโอ้จะต้องมีแฟนเหรอเนี่ย ใช่ครับเขาบอกมาผม อ๋อ โอ้ เทเลอร์ โอเคเราเรียนอะไรกันไปเลยเราจะมาทำงานกัน ฟรีครับขอบคุณครับ ฟรีนะน้อง โอเคครับฟรีนะน้องโอเคครับฟรี กับกับกับเออ น้ำฟรีนะครับโอ้ขอบคุณนะ ตุ้ม โอ้พี่ไม่รอด พับกระดาษเป็นหมีน้อย โอ้หมีน่ารักอ่ะ เออ โอ้ยแย่ อะไรวะ เธอไปไหนเทเลอร์ เทเลอร์ ขอบคุณนะเทเลอร์เธอเป็นอะไร แฟนไม่มีใครมันไม่มีใครแฟนฉันไม่แฟนรับผิดชอบโอ้ ไปไหน เพราะฉันชอบเขาไม่ชอบเธอไงเขาจริงอ่ะมันเป็นสุภาพอ่ะ เออมันจะดีนะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย